มาปลาน้ำตาลผาเนาะพี่น้อง อ๋อท่านผาใส่เบ็ดปลาป่ะนี่ นี่พี่น้อง ท่านผาสิทธิ์เอาคู่มืออยู่นี่ได้คู่มือแม่นบ่ สิทธิ์คู่มือได้คู่มือบ่
ทำตัวน้อยได้
ตัวใหญ่บอกกินวะมันบอกกินบ่
มันบักเบ็ดบักใหญ่ แม่ ก็เรียกว่าแพ้ใส่เบ็ดก้านนะคะ
ใช่ อ๋อได้จากโตเขาก็ได้กินนี่บ่นี่
ใส่สองโต
สองโตเลย
โตที่ถ้าได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
นี่ใช่ น่ะปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง โอ้ตันผามาสิไปหาหน่อไม้หน่อย
ไอ้พวกตา
นี่ใช่
เนี่ย
เอาได้ไหม
ยังบอกขวาเลย
ใช่คงบุกผาบ่
เออ
ปลาได้มันเอาได้ใช่ ใช่ผา
เด้ตรงอย่าง
โอ้ย <laughs> กูก็เดี๋ยวใหญ่ กูก็เดี๋ยวออกในโพน โอ้ตันผา สิทธิ์ให้เบิ่งให้ดูจักบาท
ไอ้โตของมึงเหรอวะ
สิทธิ์ปุ๊บได้ปรับรถบ่
บอก
โอ้เราก็บ่ดูดรถ
เราบุได้ บุมีน้ำมัน
ว่ะ
กูให้ใช้ไม้ตัวเก่ามึงอะ ไม้มึงอะมันหักครึ่ง
นี่พี่น้องบรรยากาศอยู่ไห่อยู่นาเนาะโอ้เขียวคักปานนั้น
โต มึงเห็นไหม
พี่น้อง นี่
โตมึงจ่ายมือนะแล้วมัน
สิไปหาหน่อไม้มาแกงสู่เบิ่งเนาะพี่น้องมันก็ได้นี่ โอ้เบิ่งทางผาเนาะ ลากให้มันก็ลากด้วยฮะลากให้มันไหล ลากก็คอยเออลากก็คอย ไปมันก็ตอดเราเลยเนาะพี่น้อง เพราะนั่น บ่อนลายเลย นะบ่อนใหญ่เลยกินนี่พี่น้อง
บนใหญ่และบัดเท้าชิดขึ้นไปยามมันเกาะชลา
ดึง
ว่าแล้วนี่แหละอีเพตอน ปลาบุดึงปลาเพลงดึงแม่นบอยเพว่าปลาดึงแม่นขันกูขึ้นมามึงเสียยังกูอ่ะขึ้นมาเลย
<laughs> บ่
เกาะสูงมาเลย เขากำลังกด
ไปหาหน่อไม้วันนี้พี่น้องไป ไปวันนี้ท่านเอ็มพาท่านเอ็มไปหา หน่อไม้พี่น้องไป งาน ไปแล้วข้าวกับเคี้ยวไปเลยพี่น้องนี่เนาะ ไปเบิ่งในทรงคือนักเลงนี่ทรงผมกะ ท่านเอ็มนี่ดุได้พี่น้องเนาะ ดุหากินได้ท่านเอ็มนี่ชวนไปใส่บริการได้นี่ นี่เบิ่งใน ถือเสียมหอยกระตา ผาดบ่าข่าวดงพี่น้องเนาะ บ่มีหยังกินข้าวดงพี่น้อง ผักกระแยงก็หลายพี่น้องไงล่ะครับนี่ ใส่ผักกระแยงโอ้หอมแซ่บคักบันยังได้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้บ้านเฮานี่ มีผักแวนครับกินกับแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องมีผักแวนแล้วก็ผักอีฮีนครับนี่เนาะพี่น้องแซ่บ ยามเบ็ดกบผมบ่ได้ใส่เบ็ดดอกครับ ใช่ท่านเอ็มท่านผาใส่แล้วก็สิไปทายเนาะพี่น้องเพราะว่าผมไม่อยากใส่ นะครับ
น้ำมันบ่มีแล้วกบมันบ่อยู่
กบหลายเด้อพี่น้องบ้านผมนะกบเขียดหลายไถหุดหน้าโอ้ยเหยียบไปตะพืดตะเบือ เหยียบกบเหยียบเขียดพี่น้องแต่บ่ได้ สุเก็บเอาดอกครับนี่ มื้อนี้ก็ส่วนท่านเอ็มไปหาหน่อไม้มาแกงตอนเที่ยงครับพี่น้องนี่
ถ้าเบิ่งตอนแกงครับ
นี่ท่านเอ็มว่าถ้าเบิ่งตอนแกงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผากเบิ่งผากติดตามผากส้มน้ำเด้อครับเด้อพี่น้อง ก็ผากสนับสนุนกันนะครับ เบิ่งคลิปให้จบกดไลค์ให้ก็พอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผักอีฮีนครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ หมาในนี่เนาะพี่น้องผักอีฮีนครับนะไป เข้ากับเขียวครับพี่น้อง นี่ เขียวงามพี่น้อง นี่ผู้พี่น้องเขียวแล้วครับ นี่เขาหว่านปุ๋ยครับพี่น้องหว่านปุ๋ยให้มันเป็นหมากหลายครับพี่น้องนี่ นี่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันอยู่ก่อนหน่อไม้ครับ